ที่บริเวณด้านหน้ามูลนิธิสว่างบึงสามพันธรรมสถานอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์มูลนิธิสว่างบึงสามพันธรรมสถานพร้อมด้วยคณะกรรมการมูลนิธินายทวีศักดิ์อินทรานุกูลนายกเทศมนตรีตำบลทรัพย์สมอทอดหัวหน้าส่วนราชการได้ร่วมกันปล่อยแถวขบวนรถบรรทุกสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมจังหวัดอุบลราชธานีด้านเจ้าหน้าที่มูลนิธิสว่างบึงสามพันกล่าวว่าหลังจากได้มีการเปิดรับบริจาคสิ่งของสำหรับนำไปมอบช่วยเหลือพี่น้องผู้ประสบอุทกภัยพบว่ามีผู้ใจบุญทั้งในพื้นที่และข้างเคียงจำนวนมากต่างแสดงความจำนงนำสิ่งของมาร่วมบริจาคเช่นข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่มเสื้อผ้าชุดยาสามัญประจำบ้านรวมมากกว่า500ชุดซึ่งทางมูลนิธิสว่างบึงสามพันจะนำสิ่งของทั้งหมดไปมอบให้ถึงมือผู้ได้รับความเดือดร้อนโดยการนำของนายสิริชัยพิริยะโพไคประธานหน่วยกู้ภัยและอาสาจำนวน31นายที่รับภารกิจนำสิ่งของและแจกจ่ายกับผู้ประสบภัยที่จังหวัดอุบลราชธานีนอกจากนี้นายทวีศักดิ์อินทรานุกูลนายกเทศมนตรีตำบลทรัพย์สมอทอดพร้อมด้วยนายมรกตลิ้มสวัสดิ์รองนายกเทศมนตรีตำบลทรัพย์สมอทอดได้มอบเงินสนับสนุนเพื่อใช้ในการเดินทางและร่วมเป็นตัวแทนพี่น้องประชาชนในการปล่อยขบวนรถบรรทุกสิ่งของบริจาคในครั้งนี้ด้วย